รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ช่วงเวลาของเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ เป็นเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะมาส่องสิ่งสงสัยกับสามพระผู้ใหญ่ที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าจะได้รับทั้งสาระและความบันเทิงแบบครบครัน เราไปเริ่มกันเลยนะคะ กับช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์ ขณะพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยกำลังจะปรินิพพานมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง
รายละเอียดก็คือมันก็ ก็จับตอนกันที่ว่า พระพุทธเจ้าท่านสั่งอะไร พระเจ้าท่านก็สั่งก่อนปรินิพพานก็มีสองเรื่องพระอานนท์ถามว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยจะให้ใครเป็นศาสดา พระองค์ก็ตรัสว่าธรรมและวินัยที่เรา ตรัสแล้วบัญญัติแล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาแทนเรา คือท่านไม่ได้มอบบุคคล แต่ตอนที่พระเจ้าจะปรินิพพานเนี่ย ท่านก็ตรัส แล้วท่านตรัสน่าคิดพระองค์ท่านตรัสน่าคิดท่านบอกว่า อามันตยามิโวภิกขเววยธัมมาสังขาราอปมาเทนะสัมปาเทถะ ถ้าเราแปล ว่าภิกษุทั้งหลายคือบริษัทสี่เราขอกล่าวเตือนเพื่อเธอว่า สังขารมีอันเสื่อมไปเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คราวนี้บางทีพระท่านไปแปลว่าจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทผิด เพราะที่พระพุทธเจ้าสอนมาเนี่ยไม่ประมาทอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าบอกไม่ให้ประมาทในเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ก่อนปรินิพพานเนี่ยพระองค์ตรัสว่าจงยังความไม่ประมาท ซึ่งที่พระองค์ตรัสแล้วนั่นแหละให้มันถึงพร้อม คราวนี้การยังไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเราก็ต้องมาตีความเพราะทางคาถาจารย์ท่านก็ตีอีกแบบหนึ่งไม่ประมาทในอะไรบ้างชีวิตทุกวันที่มันสิ้นไปเสื่อมไป ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในจิตสังขาร ไม่ประมาทในหน้าที่การงาน ไม่ประมาทในการบริหารคน ไม่ประมาทในบุญกุศลไม่ประมาทในจิตของตนก่อนตาย ทุกวันจะต้องเตรียมพร้อมซ้อมความไม่ประมาทไม่ประมาทในชีวิตตายเมื่อไหร่มีใครรู้ไหมท่าน นี่ไม่รู้เลยว่ากรรมจะมาเกณฑ์นายเวรตามมาทวงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้เมื่อรู้อย่างนี้ทำอะไรมันดีสักวันนี้ สองไม่ประมาทจิตสังขารอย่าคิดเลว เมื่อไรก็ตามที่คิดเลวท่องสวดมนต์ไว้ท่านแต่จิตสังขารก็เราไม่มีอะไรกับพุทโธกันท่าน เออถ้าจะคิดชั่วคิดตามคิดน้อยใจเสียใจ ไม่ประมาทในหน้าที่การงานมีการงานอะไรจะประมาท ไม่ประมาทในการบริหารคนคนของเราจะต้องบริหารให้ดี หาวิธีการในการบริหารซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสิงคารกสูตรหน้าที่มนุษย์นั่นแหละคือสมบูรณ์แบบที่สุดอย่างละห้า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  ไม่ประมาทใน บุญกุศลทำบุญไปเรื่อยๆแบบที่ท่านมาทำอย่างเงี้ยนะท่าน ไม่ประมาทในจิตของตนก่อนตายไอ้ในก่อนตายเนี่ยคือข้อสำคัญท่าน ท่านจะหน่วงอะไร ท่านจะหน่วงอะไรเป็นเป็นอะไรที่จะไปสู่สวรรค์ทำดีมาตั้งเยอะก่อนตายห่วงอะไรใครท่านจะกลับมาเกิดตรงนั้น แต่วิธีการตายพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีใครรู้ตายยังไง เพราะฉะนั้นพระอนุรุทธะท่านบอกท่านก็จะบอกว่ามีพระถามว่าตอนนี้พุทธเจ้าไปถึงไหนท่านบอกเข้าฌานที่หนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงฌานถึงสมาบัติพอครบแปด ลงมาลงมาเริ่มที่หนึ่งใหม่จนถึงนาฌานที่สี่แล้วตรงนั้นนั่นแหละมีคำพูดคำหนึ่งว่า เข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแปลว่าลบความจำทั้งหมดทิ้ง delete เลย ไม่จำอะไรดีชั่วไม่มีจำเลยท่าน delete ทิ้งเลยปึ๊ด ว่างเปล่า ก็เลยไม่กลับมาเกิดอีก เพราะฉะนั้นวิธีการของชาวพุทธเนี่ยไม่มีอะไรก็พุทโธมันก็บางทีพุทโธคำเดียวเนี่ยท่านหน่วงให้ดีๆอาจจะถึงนิพพานก็ได้ อ่าไปถึงตรงนู้นก็ดีนี่คือคือคือพุทธเจ้าตอนปรินิพพานเพราะฉะนั้นก็จงยังความไม่ประมาทเจ็ดข้อให้ถึงพร้อมก็จะเท่ากับว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์
ถามว่าทุกปัญหามีทางออกจริงหรือทำไมหลายชีวิตจึงหาทางออกด้วยการทิ้งปมปริศนาหรือฆ่าตัวตาย
จริงๆแล้วเนี่ย ทุกปัญหามีทางออก การฆ่าตัวตายก็เป็นทางออกชนิดหนึ่ง ของคนที่โง่ ของคนที่ขาดสติ ของคนที่ ปัญญามืดบอด อาตมาสังเกตดูคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นคนมีสติปัญญาการศึกษามีทรัพย์ มีรูปร่างหน้าตา แล้วก็มีฐานะ พอสมควร ยังไม่เคยเห็นคนขอทานที่สะพานลอยฆ่าตัวตายแม้แต่คนเดียว แล้วเราก็บอกว่าเขาเนี่ยยากจน เขาเนี่ย สติปัญญาไม่ดี การศึกษาไม่ดี ไม่ได้หรอก ทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออก เพียงแต่ว่าเราจะ หาทางออกยังไง มีนักธุรกิจคนหนึ่ง เขาเป็นหนี้อยู่สองร้อยล้านบาท ก็ถือว่าเยอะนะสมัยก่อนเนี่ย ไปสร้างทางข้าม แม่น้ำโขงไปเวียงจันทร์ วันหนึ่งก็คิดไม่ออกเพราะว่าหาทางออกไม่ได้ วันหนึ่งก็เลยไปกราบหลวงปู่เทศ วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย โยมเคยไปเนาะ ไปก็ไปรอหลวงปู่บอก หลวงปู่ก็กว่าจะออกมาก็บ่ายสามโมง เพราะว่าคุยกับคุณลุงคนหนึ่งมาจากสุรินทร์ มาปฏิบัติธรรมอยู่เดือนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ จะกลับบ้าน ก็เลยไปขอค่ารถหลวงปู่สองร้อยบาท หลวงปู่ก็นั่งคุยปกติมาประจำ ก็ให้ค่ารถสองร้อยบาท นานเกินไป เศรษฐีคนนี้รอไม่ไหว ก็เลยให้เณรเข้าไปไปดูว่าหลวงปู่อยู่ไหม พอเปิดประตูเข้าไปก็หลวงปู่กวักมือเรียก โอ้ดีใจมากเลย เข้าไปกราบหลวงปู่ บอกหลวงปู่ครับ ขอน้ำมนต์หน่อย ปกติหลวงปู่เทศไม่ไม่พรมน้ำมนต์นะ หลวงปู่เทศก็ ถามไถ่มีทุกข์อะไรเหรอ ถามเขาก็บอกว่าเขามีความทุกข์มาก เป็นหนี้อยู่สองร้อยล้าน หลวงปู่ช่วยหน่อยเถอะ เสกผมให้หน่อย ให้เงินสองร้อยล้านมันมาหน่อย นี่เสกนะให้เสก เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยเสก เสกยังไง หลวงปู่บอกว่า เออ คุณอยากทำทานไหมล่ะ อยากครับ เออ เอาเงินสองร้อยบาท ให้คน ให้ลุงคนเนี้ยเขาจะไปกลับบ้านไปสุรินทร์ ทำทานกับเขา ทันใดนั้น ลุงคนนั้นก็ลุกขึ้นเลยนะ บอกหลวงปู่ ผมรับไม่ได้ละครับ เขาจนกว่าผมครับ คือ คือลุงคนนี้แก แกต้องการแค่สองร้อย แต่ว่าอีกคนเนี้ยต้องการสองร้อยล้าน เขาจนกว่าผมครับ โอ้ เท่านั้นแหละ นักธุรกิจคนนี้แกได้สติเลยนะ สติแกกลับมาเลย แกกราบหลวงปู่บอก ผมได้แล้วครับ นั่นแหละ แกก็เลย ใจชื้นขึ้นมาแล้วสู้ต่อ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็คือขาดสติ ลองไปถามคนดูประวัติคนที่ฆ่าตัวตายทำอะไรตาย สารพัดอย่างตายเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้ว ไม่ใช่คนจนหรอก ขาดสติทั้งนั้นแหละ เจริญพร
มีธรรมะข้อใดบ้างที่จะทำแล้ว อยู่สุขสงบในสังคมปัจจุบันเจ้าค่ะ
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็คือ แปดหมื่นพัน ทฤษฎี ทุกทฤษฎีสามารถเป็นดอกบัวบานได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บทใดบทหนึ่งก็ได้ อย่างที่ท่านท่านเจ้าคุณราชวิจิตรบอกไม่ประมาทเนี่ยก็ได้ นะเอามาเป็นธรรมะประจำตัว จะพูดจะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะมีฐานะที่แตกต่างกันยังไงก็แล้วแต่เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ก็ตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาท ตามฐานะของตัวเอง นะอันนี้เอาง่ายๆไม่ต้องไปเอามากนะเพราะว่าบทใดบทหนึ่งก็สามารถที่จะเป็นดอกบัวบาน คำว่าดอกบัวบานมิได้หมายถึงการบรรลุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เท่านั้น ก็เป็นลำดับลำดับไป ก่อนที่จะบรรลุพระนิพพานก็ต้องมา อนาคามีสกทาคามีถอยลงมาจนถึงโสดาบัน จนถึงพระอริยะ นะฉะนั้นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในฐานะในอาชีพล้วนมีธรรมะ ล้วนมีสัจธรรม นะท่านทั้งหลายที่เป็นเศรษฐีก็ต้องมีธรรมะ ท่านที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ต้อง มีธรรมะ ก็ต้องมีรู้ธรรมะ ก็ต้องรู้สัจธรรมทั้งสิ้น ฉะนั้นเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้ไปมองถึงว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มากมายมหาศาล แต่แท้จริงแล้ว ในหนึ่ง ทฤษฎีหรือหนึ่งในธรรมขันธ์เนี่ยก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้พูดถึง
การปฏิบัติธรรมสายใดที่น่าศรัทธาที่สุดเจ้าคะ
อุบล มีคัมภีร์โบราณเขียนไว้อยู่คำหนึ่ง ในแผ่นทองคำว่า หงทองทั้งคู่ ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไป ผู้ใดตีปริศนาธรรมนี้ได้ผู้นั้นจะสำเร็จ วันนี้ทุกคนเนี่ยที่ตะเวนหา สำนักปฏิบัติก็เพื่อที่จะสำเร็จ เพื่อที่จะบรรลุ เพื่อที่จะได้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมแล้วเรียกว่าสำเร็จ ฉะนั้นเนี่ยลองมาตีปริศนาธรรมนี้ที่ว่า เป็นอะไร หงทองทั้งคู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไป ผู้ใดตีปริศนาธรรมนี้ได้ผู้นั้นสำเร็จ อาตมาได้มาตั้งแต่เป็นเณร ก็ตีปริศนานี้มาตลอดเวลา ก็จนไปถึงลังกาไปวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว จึงไปเห็น ว่าหลักฐานหงทอง ทั้งคู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไป ผู้ใด ตีปริศนาธรรมนี้ได้ผู้นั้นสำเร็จ คือประตูเงินประตูทองที่จะเข้าไปสู่พระธาตุเขี้ยวแก้ว มีหงทอง นะซ้ายขวา ซึ่งอาตมานี่ ก็คำนึงว่า คำว่าหงทองตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไปเนี่ย ก็คืออะไร ลมหายใจเข้าออก ก็คือพุทธ หายใจเข้า โทหายใจออก สองตัวนี้เข้าพร้อมกันได้ไหมออกพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วสองตัวนี้อยู่ด้วยกันไหม นะตัวหนึ่งอยู่ อีกตัวหนึ่งต้องไป พุทธเข้าโทออก นี่แหละคือปริศนาธรรม ที่ได้ให้ไว้ว่า ความสำเร็จ สำเร็จตามมรรคตามผลสำเร็จตามฐานานุรูปของท่านจนถึงขั้นสูงสุด คือพุทโธ พุทธเข้าโทออกฉะนั้นท่านจะไปสำนักไหนก็ได้ จะที่แห่งใดก็ได้ นะฮะไม่ได้ว่าอะไร แต่คงไม่หนีไปจากคำว่า ลมหายใจเข้าและออกแน่นอน จะเป็นสัมมาละหังหรือจะเป็นอาปานสติหรือจะยุบหนอพองหนออะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่หนีคำว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างแน่นอนก็คือพุทธเข้าโทออกฉะนั้น ขออภัยทำไมจะต้องไปสำนักนั้นสำนักนี้
สุดท้ายเนี่ยอาตมาภาพก็อยากจะ เจริญพรว่า เราชาวพุทธเนี่ย ในฐานะที่แผ่นดิน ทั้งหมดห้าสิบ ห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย พระเจ้าตากสินชนะมา ก็บอกถวายพระพุทธเจ้า ใช่ไหม พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชชนะมาก็บอกถวายพระพุทธเจ้าทั้งขอบขันธสีมา แปลว่าที่ดินนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์นะ พวกเราเนี่ย มีโฉนดที่ดินเจ้าสัวอะไรทั้งหลายคนละ เจ็ดแปด แสนไร่เนี่ยนะ เช่าที่ธรณีสงฆ์ทำบุญนะ เช่าที่ธรณีสงฆ์เนี่ยทำมาหากินนะ เรามีโฉนดที่ดิน เป็นของตัวเองทำมาค้าขายสร้างตึกสูงขายร่ำรวย ก็ เป็นที่ธรณีสงฆ์นะ ตายไปเราก็ ลงไปอยู่ในดินเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายคิดถึงบุญกุศลเนี่ยทำบุญไปด้วยทำมาหากินไปด้วยไปพร้อมๆกัน เรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ไปด้วย อันนี้จะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองลูกหลานก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
และนึกถึงพุทธเจ้าท่านสอนว่าเออพวกท่านเนี่ยมีบุญ หนึ่งบุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นคน สองบุญแล้วที่ได้รักษาตนจนมีอายุยืนยาวอันนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่เยอะๆบุญแล้วที่เกิดมาพบศาสนาพุทธเจ้าอย่างที่คุณรัชยานนกวีท่านบอก มีใครไม่ใช่ลูกพุทธเจ้าบ้าง ท่านบอกถึงแผ่นดินใช่ไหมฮะถามว่าอีตอนแม่ท่านตั้งท้องเนี่ย แม่ไหว้พระไหม อีตอนท่านตั้งท้องลูกท่านเนี่ย ท่านไหว้พระไหม แล้วลูกรอดไหม ลูกไปโรงเรียนยังไม่กลับมาทำไงท่านไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไหว้พระ ไม่มีใครเลยท่านแม่อาตมาเอง เราเป็นหนี้พุทธเจ้านะท่านนะ เออ ไม่สบายท่านจะตายตอนเล็กๆก็มีคนบอกอย่าเพียร ยกให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงไปเถอะ แม่อาตมาก็มาจากวัดไร่ขิงท่านเพราะมาอาตมามาเกิดในที่ป่าช้าวัดประดู่ในทรงธรรมเนี่ย เออ ก็ยกลูกขึ้นมาหลวงพ่อยกให้นะโตขึ้นจะให้บวช แล้วแปลกมันรอดท่าน แล้วแม่ก็มาบอกทีหลังว่ายกให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงเพราะนั้นท่านสึกไม่ได้เพราะท่านเป็นลูกพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพุทธเจ้าทำไงท่าน ไม่มีอะไรนะฮะที่เราไม่ได้จากพุทธเจ้าเลย all purpose ได้สมเจตนาทุกเรื่องมากน้อยแล้วแต่วาสนาของเราทุกคน นั่นเกิดมาเป็นชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ยมันบุญที่สุดแต่บุญอีกอย่างหนึ่งบุญแล้วที่ได้เป็นไพร่ฟ้าพระเจ้าอยู่หัว รักในหลวงเยอะๆ หกสิบห้าปีเนี่ยท่าน ทรงลำบากนะเพราะฉะนั้นรักในหลวงสวดมนต์ให้หลวงเยอะๆ เพราะฉะนั้นให้นึกถึงว่าตัวเองเป็นคนมีบุญและอย่าท้อ แล้วก็สวดมนต์เรื่อยๆไปท่านสวดมนต์ไปแล้วก็จะได้อานิสงส์ที่ท่านได้สัมผัสด้วยตนเองนี่ก็ก็คือคือสิ่งที่อยากจะบอกท่านทั้งหลายว่าให้นึกว่าเรามีบุญเถอะพอแล้วท่าน
อาตมาได้ไปกราบหลวงพ่อท่านพุทธทาส เรียบร้อย โดยการถวายดอกไม้ธูปเทียนสิ่งคำพูดแรกที่ท่านได้พูดขึ้นมาก็คือ พระพุทธเจ้าอยู่หลังม่านท่าน ถ้าท่านหันหลังไป เปิดม่านก็พบแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้ อาตมาก็เชื่อว่าเป็นบุคคลเช่นนั้น ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อยู่ใกล้ตัวท่านที่สุดแล้วณวันนี้ เพียงแต่ท่าน นะ เอี้ยวตัวเปิดม่านก็พบพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาที่ท่านทั้งหลายที่มานั่งอยู่กันณที่นี้ ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอยู่ใกล้ตัวท่าน นะ สิ่งที่ท่านทั้งหลาย วันนี้ปรารถนาก็มีความต่างกัน ฉะนั้นด้วยอำนาจของศีลคือสีเรนะ นะสุขติงยันติเนี่ย ด้วยอำนาจของศีลท่านทั้งหลายก็จะได้ถือว่าเป็นผู้เข้าถึงซึ่งสวรรค์อย่างแน่นอน ฉะนั้นการไหว้พระสวดมนต์นั้นก็ถือเป็นเรื่องดีทำให้ท่านมีสุคติไปสู่สวรรค์สีเรนะโภคสัมปทา ท่านทั้งหลายแม้นว่าไม่ได้ สิ้นไขของอายุยังมีชีวิตอยู่ก็จะถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้มีโภคสมบัติความเป็นเศรษฐีตามฐานานุรูปของศีลของความดีความงามที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติแน่นอนศีลนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ท่านทั้งหลาย ก็เป็นผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีล นะรับศีลกันตลอดเวลาตามวาระสำคัญต่างๆเช่นมีการไหว้พระสวดมนต์หรือใน ที่พุทธสถานต่างๆที่ท่านไปไหว้มานะฮะ สีเรนะนิพุติงยันตินะฮะ ศีลอำนาจของศีลนั้นทำให้ถึงพระนิพพานได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย อย่าได้ ร้อนอกร้อนใจทุรนทุรายจงทำใจให้นิ่งให้สงบ นะฮะเหมือนพระประธานที่นิ่งและสงบอย่างเช่น คำถามที่คุณก่อศักดิ์ได้พูดในตอนต้นว่าท่านนิ่งได้เรา หรือหยุดได้เราก็เป็น องค์ แห่งการตรัสรู้ได้ฉะนั้นฉะนั้นท่านทั้งหลายด้วยอำนาจของศีล ที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัตินั้นก็สามารถจะทำให้ท่านสู่พระนิพพานได้ วันนี้มหาเถรสมาคม ซึ่งมีสมเด็จหลวงพ่อวัดปากน้ำ ก็ได้รณรงค์เรื่องการรักษาศีล ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่ท่านทั้งหลายตระหนักในสิ่งนี้ แล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้จริงจังนะฮะเพื่อที่จะได้ พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาเชื่อว่าท่านทั้งหลายวันนี้นั่งอยู่ในที่นี้ก็ตามหรือที่ไม่ได้นั่งอยู่ในที่นี้ก็ตาม ก็คงจะเป็นผู้มีศีลมีธรรมะ เข้าถึงธรรมะและเข้าถึงองค์ความเป็นพุทธเจ้าได้อย่างแน่นอนก็ขออำนาจ คุณของศีลและอำนาจของพุทธานุภาพจงเป็นพระปัจจัยให้ท่านทั้งหลายนั้น ถึงพร้อม ด้วย สุคติสวรรค์ถึงพร้อมด้วยโภคสมบัติถึงพร้อมด้วยพระนิพพานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการมีความสุขกายสุขใจอิ่มเอิบไปตลอดกาลนานเทอญ
ฟังพระอาจารย์ทั้งสามจนเต็มอิ่มกันแล้ว ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องที่น่าสนใจที่คุณผู้ชมทางบ้านสงสัยมาฝากกันต่อด้วยค่ะ ช่วง ธรรมะกระจ่าง วันนี้มีผู้สงสัยว่าหากเคยรังแกสัตว์แต่ภายหลังสำนึกได้ ควรจะไถ่บาปอย่างไรจึงจะแน่ใจว่าหมดเวรหมดกรรมนั้น อืม เราเตรียมคำตอบไว้ให้ทุกท่านกันแล้วค่ะ
การที่เราได้ ทำกรรมทำเวร แก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ดีมนุษย์ทั้งหลายก็ดี หรือทำกรรมทำเวรต่อสิ่งใดก็ตาม สิ่งสำคัญนั้น ถ้าเรา มีโอกาส ก็จงพยายามแผ่เมตตา ทำบุญอุทิศกุศล ให้แก่เขา การทำบุญอุทิศกุศลก็ถือว่าเป็นการทดแทน สิ่งที่ขาดบกพร่องให้เต็มให้เสมอ แต่การแผ่เมตตาก็ถือว่าเป็นการให้อภัยต่อกัน เพราะเราไม่รู้นี่ว่าเราได้ทำกรรมกับเขามาในอดีตชาติปัจจุบันชาติ จะเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปี ในอดีตชาติ เราไม่ทราบ แต่ถ้าเราได้แผ่เมตตา ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้แหละ ก็เป็นการให้อภัย ซึ่งกันและกัน ได้ยกโทษอโหสิกรรมต่อกัน ที่เราเรียกกันว่าอภัยทาน เป็นการให้อภัย ผู้ที่ได้รับความเมตตาได้รับบุญกุศลจากเรา เขาก็อภัยให้เรา เราก็อภัยให้แก่เขาไม่จองเวรจองกรรม ซึ่งกันและกันทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่างนี้เรียกว่าเป็นการทดแทน ได้ซึ่งกรรมซึ่งกรรมหรืออกุศลใดๆที่ทำมา ก็จะหมดสิ้นไปจากหนักก็เป็นเบา จากเบาก็หายไป อันนี้คือพยายามแผ่เมตตาให้ซึ่งกันและกัน
และหากท่านผู้ปกครองหรือน้องๆเยาวชนยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะก็สามารถติดต่อรายการของเราเข้ามาได้นะคะที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนเลขที่สามหนึ่งสามอาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์ สอง หก สาม แปด สอง ห้า ศูนย์ แปด ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำนักพิมพ์บุ๊กสมายมีซีดีสวดมนต์คาราโอเกะท่องบุญกับคุณปรางรัตน์มามอบให้แถมอยู่ในหนังสือระเบียงบุญเล่มนี้ฟรีที่ร้านเซเว่นทุกสาขาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะราคาเล่มละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วกลับมาพบกับปรางรัตน์และรายการพุทธปัญญาภิรมย์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า ธรรมารักษานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ